แล้วก็พาไปดูที่ลำปางควายมารยาทดีเหมือนกันเนี่ยน้องไบรท์
ควายเพศเมียค่ะอายุสองขวบนะคะตอนนี้ได้รับการตั้งชื่อใหม่เรียบร้อยแล้วว่านางบุญรอดค่ะเป็นควายของคุณลุงศรีวันอายุหกสิบสองปีนะคะคือคุณลุงบอกว่าลักษณะพิเศษของบุญรอดคือเวลากระตุกเชือกที่คอที่มัดอยู่ที่เจ้าบุญรอดเนี่ยมันจะทำท่าคุกเข่าย่อขาคู่หน้าลงทุกครั้งถามว่าคุณลุงศรีวันไปได้เจ้าบุญรอดมาจากไหนคุณลุงบอกว่าไปขอไถ่ชีวิตมันมาจากโรงเชือด จริงๆแล้วถ้าลักษณะแบบนี้เนี่ยขายกันอยู่ที่ สามหมื่น บาทแต่คุณลุงไปขอซื้อมา ห้าหมื่น บาทเพราะสาเหตุนี้เนี่ยแหละค่ะมันกำลังจะถูกเข้าโรงเชือดแต่พอดีคุณลุงไปเห็นว่าตอนที่มันจะถูกเข้าโรงเชือดเวลามันกระตุกถูกกระตุกเชือกที่คอมันย่อขาลงไปคล้ายๆกับขอชีวิตคุณลุงก็เลยสงสารไปขอไถ่มาค่ะ
คือกระตุกปุ๊บคุกเข่าเลยฮะ
ใช่ มันจะย่อขาคู่หน้าลงอะนะคะ ก็คาดว่ามันน่าจะรู้ว่าเวลาที่ดึงเชือก เข้าไปที่หลักไม้เตรียมตัวจะถูกเชือดเนี่ยมันรู้ว่ามันจะถูกฆ่ามันก็เลยย่อขาคู่หน้าลงเหมือนขอชีวิตนะคะ
เป็นควายเพศเมียอายุสองปีนะฮะฟังเสียงคุณลุงหน่อยฮะ
ตอนนั้นกำลังจะถูกเชือด
ครับ
มันมันทำท่าไงครับตอนนั้น
มันเข้าดึงเข้าเสาแล้วมันก็คุกเข่า
คุกเข่าคล้ายๆว่าขอชีวิต
ครับ
อ๋อ
แต่อะไรครับนี่ก็
ก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้น
คุกเข่าขอชีวิต
คุกเข่ามันมันแปลก
ก็เลยสงสารล่ะ
ครับ
ตอนนั้นเข้าลงเชือดไปทั้งหมดประมาณกี่ครั้งแล้วฮะ
เขาเล่าฟังได้ประมาณสองเที่ยแล้ว
สองอ๋อสองข้าง อืมตอนนี้ตั้งชื่อมันหรือยังนะ
ที่เจ้าอย่าง
รอดรอดรอด
กะกะไว้ตั้งชื่อบุญรอดนี่นะ
อ๋อบุญรอด
รอดตายแล้ว
รอดตายแล้ว
สองข้อป่ายครับ
ขวบปลายเนี่ยซื้อมากี่
ลุงกะว่าจะเลี้ยงไว้ตลอดเลยล่ะ
คิดว่าอย่าเลี้ยงไว้เลย
อืม
นั่นแหละฮะอันนี้ที่ลำปางครับท่านผู้ชมฮะ แหม บุญรอด
ค่ะ